คลิปนี้ทำน้ำตาซึม เบิร์ดแฟนแตงโม กับกิริยาที่แสดงออกหลังเจออั้ม พัชราภาและเพื่อนๆ นับว่าเป็นคลิปที่แชร์กันต่อมากที่สุดในนาทีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ กับโมเมนต์พาน้ำตาซึมระหว่างอั้ม พัชราภา เอ ศุภชัย และแก๊งเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา กับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโม หลังจากได้เจอกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเบิร์ดก็เข้าไปขอบคุณเพื่อนๆของแฟนสาวที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจัดงานอาลัยแตงโมอย่างดีที่สุด ด้วยท่าทางสุภาพ และเบิร์ดยังไม่ยอมนั่งเก้าอี้ แต่นั่งที่พื้นจนอั้ม พัชราภาต้องลงไปนั่งที่พื้นด้วย และขอให้เบิร์ดขึ้นมานั่งที่เก้าอี้ด้วยกัน เรียกว่าเป็นภาพอีกภาพหนึ่ง เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจปนเศร้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ